สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่น้องพุทโธครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอบคุณสุขุทุกคนล่ะค่ะ
เอา
ให้กำลังแรงใจเนาะ
บาดนี้มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายได้บาดนี้
ค่ะ
แต่ว่า เป็นจังใดคือว่าได้ยินข่าวว่าน้องพุทโธบ่สำบายติ
จ้าแมนแกเข้าโรงพยาบาลไปเรียน ถึงเวลานอนแล้วล่ะ3 ทุ่มแล้วแต่แกขาดสิเจ็บมื้อละบุไปจับสว่านไปเล่นสว่านในตู้โจกออกมาล่ะหลุดใส่ตีนเจ้าของเลือดออกก็เลยอักเสบได้ไปหาหมอนอนอยู่3
อืม
คืน ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่โทรมาช่วงจังหวะที่ว่าอยู่โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะที่โทรมาให้กำลังใจ
ครับ ครับ
น้องพุทโธก็หายแล้วค่ะมื้อนี้เขาก็ออกจากโรงพยาบาลค่ะ ได้จังหวะพอดีเนาะ
ครับแต่ว่ามามื้อนี้ก็น้องพุทโธก็หลับเนาะ
ค่ะหลับค่ะอยู่นานี่ล่ะ
ครับ <laughs> นอนหลับอยู่ มานี่พูดถึงในเรื่องของแนวทางที่ว่าน้องพุทโธให้มาตั้งแต่ช่วงต้นงวดมี ตัวใดแน่ก่อนครับลอง เรียบเรียงให้ฟังอีกจักรอบหนึ่งนะช่วงแรกที่เข้ามาตอนนั้นเนาะ
ค่ะก็มี14ค่ะตัว43ที่แกให้งวดก่อนก็บ่ให้ทิ้งทวนค่ะหาเทียมันลอยหลังมา
ครับ
เพราะว่าแกบอกก็บ่เคยพลาด ช่วงไปนอนอยู่โรงพยาบาลก็ มี เลขบอกเลขผู้นั้นผู้นี้ก็ถือเลขค่าน้อยที่ว่า2 ชั่วโมงออกเที่ยนึงน่ะ
อ๋อ
เขาถือ ไปนอนอยู่3 มื้อเขาถือน้ำหาเที่ย
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
จ้า3 คืนนี่
แล้วน้องพุทโธกลับไปบอกตัวเลขพยาบาล
แม่น บอกเลขพวกที่ว่ามานอนไข่เฝ้าไข่น้ำกันนี่นะพวกเขาเล่นเขามาเขาก็สิเบิ่งเขารู้ว่าน้องพุทโธนี่บอกเลขถือ
อื ม ครับ โอ้อยู่ในโรงพยาบาลก็มี FC น้องพุทโธ
ค่ะแม่น
โอ้ยเป็นฝัน
บัดนี้เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็สังเกต
ครับ
ว่าน้องพุทโธสิเฮ็ดลักษณะแบบใดเพราะว่าคนที่มีเส้นสิซ่อมได้ว่า
ครับ
เวลาเขาให้เลขมันสิเป็นแบบใด
ครับ อื
ถืออีหลีนี่จังว่าโอ้คนลูกดีใจมันเขาเจ้าว่าซั่นเขาเจ้าถือว่าแต่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดมือจังซั่นจังซี่เขาเจ้าก็รู้ไปนอนเตียงก็ยังเอาเตียงไปซื้อก็ถือคือเก่า
ม เออ เลขห้าน้อย
ค่ะอัน2 ชั่วโมงถือ2 ชั่วโมงออกหั่นนะ เขาเจ้าเรียนนะเฮาเรียนบ่เป็นแล้วจังซั่น
อืม ครับ
บ่เคยเรียน
โอ้คัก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 เนาะอันนี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าเห็นแล้วแบบเขาเว้าตอนนั้นตรวจเดียวนั่นจังซี่นะมันก็ถูกโลดจักสิว่าจังได
บ่ โอ้มัน เลขอีหยังเนาะผมก็บ่รู้จักคือกันว่าตัวนั้นว่ามันเป็นเลขอีหยังเขาอะ
จ้า ค่ะ
เนาะ
บัดนี้เลขใหญ่เฮานี่ คนที่เขามานอนอยู่ทางข้างน่ะเขาโรงพยาบาลมาคืนสุดท้ายที่น้องพุทโธนอนเมื่อคืนนี่เขามานอนปุ๊บเขาก็ฝันได้014คือกัน
ครับ หมาย
เขาว่าแม่นเขาถามว่าน้องพุทโธได้เลขตัวใด
ครับ
FC มาเห็นเขาเลยถามว่าน้องพุทโธได้ตัวใดจ้าว่าซั่นก็บอกเลยว่าได้14บัดคืนมาเขาก็ฝันได้014ตัวเดียวกันคือเก่า
ครับ คนที่มานอนอยู่โรงพยาบาล
ค่ะอยู่ข้างน้องพุทโธน่ะ
มานอนอยู่ข้างกันโรงพยาบาลไอ้พี่บุญรักษ์เฮานี่บ่
ค่ะ พี่บุญรัก ค่ะ เขาก็ฝันได้014คือกัน
มานอนข้าง
ค่ะ
เตียงข้างกัน
เตียงข้างกัน
ก็ยังมาฝันได้เลขตัวเดียวที่น้องพุทโธให้ไว้ตั้งแต่ตองวด
ค่ะ แม่น แม่นค่ะ
ก็คือ14
แม่นค่ะ
แต่เพิ่นฝันได้014
แม่นคันไผมัก3ตัวก็เติม้ศูนย์เข้าไปก็เท่านั้นคือแนวทางให้เนาะค่ะเนาะก็บ่แม่นว่ามั่นใจเต็มร้อยแต่ว่าเฮาก็บ่ถิ่ม
โอ คักแล้วคักแล้วคักแล้ว ครับ ครับ ครับ
บ่ปล่อยก็เลขตัวเดียวก็บ่เสียหลายก็พอดีพอลุ้นอยู่
ครับ แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่น้องพุทโธ ให้มา14แล้ว น้องพุทโธได้เว้าอีหยังอีกบ่ครับตั้งแต่ต้นงวดมานี่มี
ไปอยู่โรงพยาบาลก็เว้าตั้งแต่1
อีกบ่
2 3 1 2 3เขาก็เอาไปซื้อเลข1 2 3อีกเลขห้าหน่วยก็ออกอีกทั้ง1ทั้ง2ทั้ง3 3ตัวก็ออก
อืม 123ติ
ค่ะ แม่น
123แต่ว่ามันก็คือไปออกพวกเลข500เลขหยังหมดแล้ว
แม่นขนาดบอกจังสี่จังสี่ก็ยังไปออก20ห้าหน่วยเสยอยู่เอา
ครับ ครับ
เฮาก็
แล้วมีเท่านั้นบ่ครับคุณแม่
แม่นมีเท่านั้น
มีเท่านั้นติ
ค่ะ แกก็เว้าย้ำของแกอยู่หั่นล่ะมื้อใดก็มื้อนั้นเล่นอยู่หั่นเขาก็ไปซื้อเขาก็ถือแต่เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิมาเข้าเลขใหญ่หรือบ่
อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็
123น่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วไอ้14นี่แก้เว้าอีกบ่
เว้ามื้อสุดท้ายที่ออกมาช่วงเช้าโรงพยาบาล
ครับ
คนที่ซื้อเลขเหรียญน้ำแกเนี่ยออกมาคือกันแกก็ไปส่งอยู่รถ
ครับ อืม
ก็ไปเว้าภาษาของแกล่ะไปลูบไปค้ำรถอยู่ให้พรรถืแหมแล้วบัดนี้เว้าบาดสินบาดเพิ่นรถสิออก41บนว่าซั่น
อ ม ฮะ
41บนว่าซั่น
น้องพุทโธบอกนะ
เว้าส่งท้ายแม่นค่ะ
อ๋อฟังกันด้วยครับเอาไม่รู้คุณแม่ว่าอย่างไรก่อนนะ
เออ
ว่าอย่างไรก่อนนะเมื่อกี้
14บน
114หรือ41ก่อน
14บนแม่นล่ะ
14บน
แม่นเพิ่นนั่นจับจุดเลยดีใจว่าสั่นโอ้ยว่าสั่นคันได้สิซื้อรถขี่ได้มาฝากเลยว่าซั่น
อ
เพิ่นืว่านะ
มมื้อที่สิออกมาจากโรงพยาบาล
แม่นเมื่อสิออกจากโรงพยาบาลไปส่งเพิ่นขึ้นรถเพิ่นก็อยากมาส่งน้องพุทโธดิแต่ว่าบ่ให้มา
อ่า ครับ ผู้เพิ่นมานอนอยู่เตียงข้างๆกัน
แม่นผู้เพิ่นมานอนอยู่หันลูกเพิ่นก็บ่สบายคือกันรุ่นนั่นก็ได้ขวบครึ่ง
ครับ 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 ครับ
มานอนน่ะ คนผู้นี้ล่ะที่เล่นเลขห้าน้อยน้ำแก
อื
เล่นอยู่ตลอดในช่วงที่พุทโธนอนอยู่ในหัน
ม ครับ แล้ววันนี้น้องพุทโธก็ไปจับรถ
ค่ะจับรถไปลูบไปข้ามรถเพิ่นจังสั่นจังซี่เว้าคล้ายกับให้พรนั่นนะ
อ่า ครับ
บาดนี้ พอเพิ่นขึ้นหน้ารถได้รถสิออกเพิ่นเลยย้ำว่า14บนว่าซั่น
บอกความว่าบน
แม่น
ปาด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 
เว้าเท่านั้นเลยเพิ่นอึ้งเลย ก็ว่า
เอาละบัดนี้ โอ้
ฮะ
บ่ เนาะ
14บนว่าซั่น
14 บนเลยปกติ
ความเดียวปัดเลย
ก่อนแต่ก่อนนี่แกก็บอกแค่ตัวเลขแกบ่ได้เว้าบนเว้าล่างเลยแม่นบ่
ค่ะ บ่ค่ะ
แต่รอบนี้มาบอก14บน
สี่บนจนว่าผู้หญิงคนนั้นบอกย้ำเลยบุ้ยบอก14บนว่าซั่นว่าสอนความนอน
โอ้โทษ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 
เขาได้ยินมาจั่งซั่นเด้
ครับ
เฮาก็บ่ได้เว้าเองนี่เขาเป็นคนเว้า
ครับ
มาพร้อมเด้ก็ให้ฟังเอาหั่นนะ
อ๋อหมายถึงณตอนนั้นที่น้องพุทโธเล่นอยู่คุณแม่ก็บ่ได้อยู่ตรงนั้น
อยู่น้องแม่นี่อุ้มน้องพุทโธไปส่งเพิ่นขึ้นรถ
อ๋อ ครับ อ๋อ
บาดนี้เพิ่นก็หันมาบายบายน้องพุทโธน้องพุทโธก็บายบายน้องพุทโธก็เลยสั่งความสุดท้ายว่า14บน
ครับ อืม ครับ
จังซี่แม่เขาก็ได้อุทานออกมาว่าโอ้ยน้องให้14บนย่ำเลยว่าซั่น
ครับ
แต่
โอ้คล้ายๆครับบอกว่าย่ำแล้วเนาะย่ำโตเก่าพร้อม
<laughs> แม่น ค่ะคือมั่นใจ
บ่ได้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตองวดมาจนณตอนนี้
ค่ะ แม่น ค่ะ
ก็ยังอยู่ที่14คือเก่า
ค่ะช่วงนอนอยู่โรงพยาบาลก็เว้า14แกเว้า1
ครับ
2 3มานี่แกเว้าวางไหนติ1 2 3สั่นเตียงอยู่ฝากกันถามว่าออกแท้บ่ละลา1
ครับ
2 3สั่น
ครับ
2 3ไม่ออกหรอกออก14ว่าซั่น
อืมเว้าจังซี่อีก
เว้า แม่นช่วงเวลาที่อยู่หันหน้ารุ่นมากๆเลยเวลาที่แกอยู่โรงพยาบาล
เอา ครับ
เวลาน่ะถึกอีหลีดิ
ช่วงที่น้องอยู่โรงพยาบาลนี่
แม่น
กลายเป็นคึกคักไปเลย
แม่นมันบ่ไปมันบ่เน้นเลขใหญ่ดิซุมที่ว่าออกมานี่1 2 3ที่มันบอกมันไปออกเลขห้าน้อย
ครับครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยถามมันสิออกอยู่บ่เลข2 1 2 3นะว่าซั่นไม่ออกหรอก2 3บอก1 4ว่าซั่นมันเว้าดิโอ้ยเพิ่นนี่บาดสิออกจากโรงพยาบาลยังย้ำให้เพิ่นอีกอยู่ 1 4บนเพิ่น
<laughs> ครับ อ๋อก็แสดงว่า
ก็เป็นตะม่วนอยู่
นี่ล่ะ 14 นี่น้องพุทโธย้ำแล้วแต่ว่าก็อย่าลืมอย่าทิ้งตัว43 งวดที่แล้ว
ค่ะ แม่นอย่าถิ่มตัวเก่าเด้อค่ะเด้อเพื่อนหลอนหลังเฮา
ครับผม ครับเอานี่ก็คือในส่วนของน้องพุทโธแล้วบัดนี้ในส่วนของคุณแม่เนี่ยบัดนี้หลังตั้งแต่ต่องวดมาเนี่ย
อืม อือ
ฝันดีบ่
ก็ฝันดีอยู่แม่นแม่บ่ฝันดีพ่อก็ฝันดีคือกัน
ครับ
ฝันว่าได้ปลาได้บักหลายว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะปลากับปลาตายได้เป็นกระสอบพุ่นน่ะปลามีแต่ปลาคอใหญ่ว่าซั่น
ครับ
ได้มาน่ะ
อืม
ก็ซื้อเลขลอตเตอรี่แล้วดิ
ได้ป่าดิ ลอตเตอรี่ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วซื้อเขามานี่น่ะ
ตัวไหนล่ะครับ
อันก็ซื้อ1441แกนี่ล่ะ
บ่
อืม
โอ้ยอยากเห็นอยากให้โชว์เบิ่งได้บาทนี่
สองใบ อยากเขียนอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่ง
โชว์โชว์โชว์เบิ่งดูแม่โชว์ดู
โชว์แน่โชว์แน่ครับ
แต่ว่าเจ้าของซื้อมาแล้วดิที่ผัวฝันนี่
ครับ
ท่วมจังหวะลูกก็ได้ ไปเข้าโรงพยาบาลซ้ำมามื้อนั้น โอ้ยนอสนุกให้โชคใหญ่เขาในเด้อสนุกว่า
คือว่าสามีฝันมาจังไดก็ครับผม
เราฝันว่าเราได้ปลาซื้อเลขตัวนี้มาแล้วซื้อเลขซุ้มนี้
ครับ
อืม
มาแล้วก็ได้อาจสิเข้าแล้ว
หลังจากซื้อเลขซุมนี้มาแล้วเนาะ
แม่นบาดนี้เพิ่นก็มาฝันว่าได้ปลาเป็นกระสอบได้หลายอีหลีที่ปลานะว่าซั่นมีแต่ปลาคอว่าซั่นว่า
อืม ครับแต่ว่าหังเป็นปลาตาย
ปลาตายแม่นก็ลองเอาไปตีเป็นเลขเบิ่งเด้อผู้ใดมักเลขทางนั้นก็ได้
แต่เห็นคุยกับเพิ่นอยู่วงหนึ่งเพิ่นบอกว่า
อืม
อย่าลืม
แม่น
จับเบอร์ตัวนี้ไว้นำคือ70
เออ แม่น70แล้วก็ให้มาอยู่
มันเป็นปลาคอเนาะ
ค่ะเป็น
ตะข้อตาย
ปลาคอตายอันนี้ความฝันน้องพุทพ่อน้องพุทโธเนาะเอาคุณแม่ยืนออกมาข้างหน้าจักหน่อยไกลๆนะ
ค่ะพ่อน้องพุทโธเพิ่นก็ให้ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ซื้อมามื้อนั้นพ่อเพิ่นเลยฝันว่าได้ปลาหลายคักนี่
เดี๋ยวเด้อก็สิมีเลข
ตรงบ่
841กับ814อ๋
ค่ะ มัก
เนาะครับลอตเตอรี่ของคุณแม่น้องพุทโธมี841และ814เนาะ
มันเห็นป่าหลายก็เลยอยากซื้อแปด
โอ้งามอยู่ครับงามอยู่หลังจากได้ลอตเตอรี่2ใบนี้มาคุณพ่อน้องพุทโธก็มาฝันว่าได้ปลาคอเต็มอยู่เป็นกระสอบแต่ว่าเป็นปลาคอที่ตาย
ค่ะ อืม
ครับคุณพ่อน้องพุทโธก็เลยบอกว่าอย่าทิ้งให้ติดเลข07ไว้นำเพิ่นตีจากความฝันที่เนาะนี่เนาะถ้าลักษณะจังสี่เพราะว่าปลาคอมันคือเป็นตัวปกติมันเป็น7
ค่ะ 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 ค่ะได้ปลาหลายอยู่แต่ว่าซุมมันตายผัดเป็นปลาคออยู่ในกระสอบเต็มกระสอบอยู่หั่นนะก็เพิ่นก็เลยอยากว่าตีเป็น70แน่ว่าซั่น
ครับ ครับ ครับมันตายแล้วเนาะ
เชื่อบ่ว่า ไปนอนอยู่โรงพยาบาลคืนสุดท้ายเมื่อคืนนี้คนที่ซื้อเลขนำน้องพุทโธน่ะ
ครับ ครับ
ผู้ชายผัวเพิ่นเด้ เพิ่นฝันว่าแม่น้องพุทโธน่ะว่าซั่นหนูฝันเห็นแม่เด้เมื่อคืนว่าซั่น
ครับ
แม่น่ะใส่สุดงามงามสุดคือสุดนางรำแบบถวายนางฟ้าเทวดาอิหยังซี้ล่ะว่าซั่น
อ
ใส่สุดน่ะบือกสุดบ่ถูกเลยแต่ว่ามันเป็นสุดที่สวยงามมากแต่งองค์ทรงเครื่องแบบครบสูตรเลยว่าซั่น
ม ครับ บ่
โอ้ยจังแม่นเพิ่นเห็น
โอ้ยบ่แม่นสิถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วสิไปได้ลำแก้บนบ่ได้ไปบนทางไหนไว้บ่ครับนี่บ่แม่นบ่
มันเพิ่นเห็นองค์ บ่ค่ะบ่ได้บนจ้ะแต่ว่าเจ้าของเป็นคนที่ว่ามักรำมักอัน
อืม ครับ
เป็นอย่างตายท้ายสุดครับ
นี่
ครับครับเอ้าแล้วคุณพ่อน้องพุทโธฝันเนาะแล้วคุณแม่
ค่ะ
ก็ฝันลักษณะเดียวกันอยู่บ่หรือจังไดหรือบ่ฝัน
แม่ก็ฝันว่ามีแต่คนเอาหยังมาให้
มีแต่ได้ของคนเอาของมาให้
ค่ะ ค่ะ ก็ คิดว่าเป็นฝันดีอยู่ดอกผัวก็เส้นเพิ่นก็ดีอยู่แฟนก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ฮะเอาให้คุณแม่ถือก็ได้คุณแม่น้องพุทโธถือ
เอา
นี่บ่
คันกัน
ใส่เบิ่งดู
คือเลขตั้งเบิด
ครับ
อ่า
อ๋อนี่บ่ค่ะ
เอาเดี๋ยวก็สิขออนุญาตสรุปจังหน่อยเนาะครับบัดนี้เนาะ
ค่ะ
ครับคุณแม่ถึงยกขึ้นอีกจักหน่อยนิดนึง
โอเคครับ
นี่คือตามแต่เอา สรุปนะครับเดี๋ยวก็สิขออนุญาตสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายของน้องพุทโธครับผม ให้ต้องงวดไว้14ครับแล้วก็ในส่วนของเลข43นี่ก็เป็นเลข ตัวเดิมที่น้องพุทโธให้งวดที่แล้วก็คือให้ติดไว้บ่ให้ทิ้ง ครับแล้วก็ถ้าเลข3ตัวก็จะเป็น014 เนาะ014ครับผมแล้วก็น้องพุทโธก็มาย้ำเมื่อที่จะออกจากโรงพยาบาลเนาะ14บน
ค่ะ
ครับผม แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือความฝันของ พ่อน้องพุทโธครับผมก็สิเป็นเลข70
ครับ
70เนาะ
ครับแมน
ครับผมกับตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเนาะ ก็ตามนี้เนาะครับก็ล่องเอาไปพิจารณาบ้างเนาะครับ FC เรามาแล้วก็คือทางช่องทุกๆช่องเลยแหละครับก็เสนอเป็นเพียงแนวทาง
ครับ
เท่านั้นนะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ยมันสิออกหรือบ่ออกเฮากับบ่ฮู้
แม่นค่ะ
นะครับกับอย่างที่สโลแกนของหมู่เฮาครับ
ครับ
ผู้คนหมุนอยู่บางกอก
แม่น
คนบอกอยู่
ผู้บอกอยู่ภาคอีสาน
ภาคอีสานนะครับก็
<laughs>
ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เอาจังไหนกะ ขอบคุณคุณแม่น้องพุทโธหลายๆครับที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน FC ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ครับ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณครับ